สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ก็พอดี เมื่อกี้ผมลอง เปลี่ยนถ่านไฟแช็กนะครับ ไฟแช็กตัวนี้นะ แล้วทีนี้ผมก็ คือตอนแรกเนี่ยถ่านมันหมด ผมก็เก็บไว้นานแล้ว ผมก็เลยวันนี้มาหาวิธีใน ยูทูป ผมก็เจอหลายคนนะ บางคนก็ทำ ถอดแค่ไอ้เฟืองตัวเนี้ย แล้วก็ พยายามเอาถ่านมาไว้ที่นิ้วอะ กับเฟืองแล้วค่อยๆยัดอะ ผมก็ลองนะ แม่งรู้สึกมันยากมากเลยนะ คราวนี้เดี๋ยวผมมาทำให้ดู อ่ะเดี๋ยวก่อน อันนี้ อ่ามันเรียกว่าไฟแช็กอะไรไม่รู้นะ นี่คือจุดติดแล้ว เปิดเปิดพัดลมอยู่เปิดพัดลมอยู่ ก็พอดีตอนนั้นผม เรียนอยู่ แล้วทีนี้ยืมรุ่นพี่มา พอยืมเสร็จปุ๊บ ไม่ได้คืนนะ ไม่ได้คืนรุ่นพี่ ก็เลย เรียกว่ายึดมาดีกว่า ยึดพี่มาใช้นะ ทุกวันนี้ก็ยังไม่เจอพี่คนนั้นเลยนะ อันนี้ก็เป็นไฟแช็กธรรมดานะ นี่มันจะหมดแล้ว ก็จุดติด จุดติดปกตินะ อันนี้ตอนแรกแก๊สมันเหลือไม่รู้เหลือเท่าไหร่ ถ่านมันหมดไง ผมก็เลยเก็บไว้ก่อน นี่มาสอนกัน ขั้นแรกก็ถอดตรงนี้ก่อน ง้างๆ แล้วก็ถอดมา ตอนแรกเนี่ย คน ผมก็หาวิธีนะว่ามันเอาออกยังไง ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งเป็นไฟแช็กแบบนี้เว้ย แต่เขา เอาเทปไปพันที่สปริงมั้ง แล้วก็เอา ถ่านถ่านหินอะเออ ไป พันกันตรงที่เทปอะเออ พันสปริงให้มันติดอะแล้วก็ใส่ ผม ผมก็จะทำแบบนั้น ผมก็เชี่ยแม่ง ดูยากว่ะ ไม่จะไม่ทำละ พอไปอ่านคอมเมนต์เขาบอกว่ามันไอตัวเนี้ยมันสามารถถอดหัวได้ หัวตัวเนี้ย ผมก็พยายามงัดงัด เนี่ย ผมเอาเกียงมางัดเว้ย เกียงที่ผมใช้โป๊สี แต่นี่เพิ่งซื้อมาไง <laughs> พูดแล้วดูดีเลย เกียงใช้โป๊สี แต่เพิ่งซื้อ ซื้อมานานแล้วแหละ แต่ยังไม่ได้ใช้ไง พอดีว่ามันช่วงนี้ติดโควิด ก็ตอนแรกคิดว่างัดตรงนี้นะ ตัวกดกดแก๊สอะเออ คิดว่างัดตรงนี้ ผมก็งัดงัดเฮียแม่งไม่ออก สุดท้ายเนี่ย ถอดแค่ตรงเนี้ย ถอดถอดแค่ตัวนี้ออกมา ผมถอดไปแล้วแหละ ถอดไว้เมื่อกี้ไง มันเลยหลวมแล้ว ทีก็ออกก็นี่นะครับ จะสังเกตว่า เออ ลองโฟกัสไหม อ่า นี่ครับ ข้างหน้านี้ จะมีเหมือน เขาเรียกร่องริมเหรอนี่โอ้โห กูใช้คำว่าร่องริมเลย เนี่ยที่ต่อตัวเนี้ย คือตัวเนี้ย ถ้าเรา เมื่อกี้ผมลองใส่เว้ย ไอตัวเฟืองเนี่ย ถ้า <coughs> ถ้ากลับหมุนไหม แม่ง อ่า ถ้าแบบอยู่ฝั่งเนี้ย แม่งกดไม่หมุนไม่ติดเว้ย ถ้าอยู่ฝั่งเนี้ย ติด เออ วิธีเปลี่ยนก็ง่ายๆครับ บางคนก็อาจจะแบบว่าถอดเอาตรงนี้ออกนะ อย่างผมนี่ เอาเฮียตัดเล็บออก เนี่ยบางคนก็เอาตรงนี้ออกนะ ตรงนี้ออกปุ๊บแป๊บนึง แป๊บนึงนะทุกคนไม่ค่อยถนัดเลย อ่า เอาคนเอาตรงนี้ออก อ่าเอาตรงนี้ออก แล้วก็ผมตอนแรกอะสปริงมันยาวกว่านี้เว้ยทุกคน แล้วผมก็พยายามทำวิธีที่แบบเอามาวางที่นิ้วอะแล้วก็ยัดยัดอะไอ้เหี้ยแม่ง แม่งยาวเกินเนี่ยผมเลยตัดตัด พอมาอ่านคอมเมนต์เออแม่งถอดได้เว้ยกูโง่ตั้งนานแป๊บนึงนะโฆษณา Netflix ขั้นแรกนะตอนไอ้ตรงเนี้ยมันจะแข็งมากเลย เอาสปริงเอาอะไรออกก่อนนะ มันแข็งมากผมก็ไปเอาครีมมานะอันนี้เป็นครีมของ นะนี่นะเขาไม่ได้จ่ายเพราะ ของพ่อผมเองอะผมยึดยึดมาแบบพ่อผมจะซื้อไว้ใช้ไง ผมก็ยึดไว้เก็บไว้ใต้เบาะ ก็ค่อยๆหมุนออกมานะ นี่นี่ดู แล้วก็หมุนหมุนอย่างนี้ ดูมันง่ายนะ มันก็ง่ายแหละถ้า ถ้าไม่ลองทำก็ไม่รู้นะอันนี้ก็ มันอยู่ฝั่งไงวะ ลองใส่อันนี้ไปดูก่อนนะคือให้เราต้องใส่อันนี้ไปก่อนนะครับ ใส่แน่นๆนิดนึงนะ โทรศัพท์แจ้งเตือนอะไร นี่ก็จะอยู่แบบประมาณนี้ อยู่แบบนี้ไม่ใช่ประมาณนี้ครับ <coughs> ไอ้ครับของเราถ่านนะครับถ่านนี่เราก็ไปหาไฟแช็กที่แก๊สมันหมด ต้องเป็นไฟแช็กที่ว่าเราใช้แบบ ที่บ้านที่แบบไม่มีลมอ่ะจุดทีเดียวติดนะไม่ใช่แบบ ห้าหกทีติดอ่ะเอออย่างนั้นมันก็ มันน่าจะเหลือถ่านน้อยอ่ะ เราเอาไปใส่ตรงนี้ เอาสปริงนะครับพอเราใส่ถ่านหินไปตรงนี้แล้วก็เอาสปริงใส่ ปึ๊บนี่ง่ายไหม แล้วก็นี่จิ้มเลย ปึ๊บนี่ แล้วหมุนครับ นี่ขั้นแรก เราหมุนก่อนนะครับหมุนก่อนเลย นี่พอมันเริ่มแน่นๆเราก็เอาครีม จับนะครับก็จับเบาๆครับแล้วก็หมุนแค่นี้ แต่เราต้องดูด้วยนะครับว่ามันตรงล็อกมันหรือเปล่า ไม่ใช่ดิเวลาไอเนี่ยที่ผมบอกอะเนี่ยเงี้ยกดไม่ติด นี่จุดติด ปุ๊บพอจะใส่ มันก็ไม่ได้เพราะว่ามันไม่ตรงริมของมัน เราก็ต้องถอดใหม่นะครับ เดี๋ยวผมขอถอดแป๊บ อ่าเมื่อเมื่อฝั่งนี้ จุดแล้วไม่ติดนะเราถอดแล้วเราก็เอาออกนะครับ ถอดถอดมา เพื่อหมุนนะครับ นี่กลับฝั่ง กูก็ไม่เข้าใจนะผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ นะ แล้วก็เอาถ่านใส่เข้าไปเหมือนเดิมเลยนะ ก็หมุนตัวนี้ ตอนนี้ผมก็ฟังเพลงของเต่าสมชายนะครับผม เป็นอ่าอะไรวะ อันนี้เป็นเขียนว่าวัดตัวสมสมชายจดปลายเท้านะครับผม นี่ ก็เป็น วัยรุ่นยุคสองพัน <laughs> บ้าครับ เราเกิดสองพันต้นๆนะ แต่เราก็ชอบ นะครับ เราก็นี่เราก็หมุน เนี่ยจนมันสุดอะผมก็กลัวเกียร์มันหวานนะ นี่ ใส่ตรงแล้วนะ ลองหมุนดู โอเค ใช้ได้นะครับมันก็ใส่เข้าไป ดูก่อนแน่ นี่ปกติ ตัวนี้ก็ถอดแค่ตัวนี้นะ เราก็ใส่กดลงไปเลย นี่เข้าล็อกแล้ว ไง เนี่ยใช้ได้ปกติ นี่ แล้วก็ใส่ตัวนี้นะ ใส่ที่ครอบ อ่า กันลม เราก็บีบนิดหน่อย โอเค ใช้ได้แล้ว เป็นไงครับท่านผู้ชม <coughs> ก็สำหรับไฟแช็กตัวนี้ครับ ผมก็ไม่รู้มันซื้อที่ไหนนะ ผมก็ถามพี่ผม เขาก็บอกว่าน่าจะเป็นของเซเว่น ผมก็คิดว่างั้นแหละ เพราะว่ามันก็น่าจะของเซเว่นนะอ่ะกูเชียร์จะพูดว่า เอาเป็นว่ามันใช้ได้นะครับ ก็ขอจบการสาธิต การเปลี่ยนถ่านไฟแช็กรุ่นนี้นะครับผม ถ่านหินจุดไฟแช็ก ก็ขอกลับลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่าน กดไลค์ ซับสไครต์ ให้ด้วยครับ ผมครับ